สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลานะครับเร่งแก้ปัญหาราคาสุกรที่ขยับตัวสูงขึ้นโดยจะเพิ่มจุดจำหน่ายเนื้อสุกรเพิ่มอีก2แห่ง
อืม
พร้อมขอให้ร้านค้าติดป้ายแสดงราคาและส่งเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบตลาดอย่างต่อเนื่องเกรงว่าแผงหมูจะฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากราคาเนื้อสุกรที่ขยับขึ้นราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทะลุกิโลกรัมละ200ถึง210 บาท
อืม
นางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวถึงสาเหตุที่เนื้อสุกรปรับราคาจำหน่ายสูงขึ้นเนื่องจากเกษตรกรมีการเลี้ยงสุกรที่ลดน้อยลงเพราะต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์มีราคาสูงและเกิดโรคระบาดในสุกรมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2564 จึงทำให้เกษตรกรรายย่อยไม่ได้เลี้ยงสุกรซึ่งก็ได้ส่งผลต่อปริมาณเนื้อสุกรที่ออกสู่ตลาดลดน้อยลงและมีการขยับราคานะครับมีการขยับระดับราคาสูงขึ้นซึ่งขณะนี้นายจุรินทร์นะครับลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้สั่งการให้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศช่วยประชาชนเป็นครั้งที่2แล้วครับ ซึ่งสำหรับในจังหวัดสงขลานี่ราคาเนื้อสุกรหน้าฟาร์มก็อยู่ที่กิโลกรัมละ112ถึง114 บาทครับส่วนราคาขายปลีกหมู3ชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ200ถึง210 บาทหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ190ถึง200 บาทเนื้อสันกิโลกรัมละ190ถึง200 บาททั้งนี้จังหวัดสงขลาก็ได้ดำเนินโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนครั้งที่2นะครับมาตั้งแต่วันที่6จนถึง15 มกราคม 2565 ซึ่งก็มีจุดจำหน่ายทั้งหมดจำนวน4จุดได้แก่จุดที่1บริเวณริมถนนสงขลานาทวีตรงข้ามสำนักงานควบคุมโรคอำเภอเมือง จุดที่2ร้านเตชินอาหารแช่แข็งตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาล1ถนนนครนอกอำเภอเมืองจุดที่3บริเวณริมถนนรัตนอุทิศเขต8อำเภอหาดใหญ่และจุดที่4บริเวณริมถนนใกล้ป้อมตำรวจสี่แยกนาหม่อมอำเภอนาหม่อมโดยจำหน่ายเนื้อแดงและเนื้อติดมันในราคากิโลกรัมละ150 บาทโดยแต่ละจุดจะจำหน่ายวันละประมาณไม่ต่ำกว่า100กิโลกรัมต่อวันตามที่กรมการค้าภายในกำหนด และหลังจากวันที่15 มกราคม 2565 นี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็จะดำเนินการหาจุดจำหน่ายเพิ่มอีก2จุดก็จะได้รวมทั้งหมดเป็น6จุดนะครับเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
นอกจากนี้ราคาไก่และไข่ไก่ก็ได้มีการขยับราคาสูงตามขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากเนื้อหมูมีราคาแพงทำให้ประชาชนนั้นก็หันมาบริโภคไก่และไข่ไก่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากการที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาได้ลงไปตรวจสอบก็ได้พบว่า ระดับราคาไก่เนื้อปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย ขณะที่ไก่สดชำแหละไม่รวมเครื่องในนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 70 บาท
อืม
ส่วนเนื้ออกไก่อยู่ที่กิโลกรัมละ 70-75 บาท และสะโพกกิโลกรัมละ 70-75 บาท ส่วนไข่ไก่ขึ้นราคาแผงละ 6 บาทนะครับ
อืม
ทางด้านกรมการค้าภายในก็ได้ขอความร่วมมือไปยังเกษตรกรรายใหญ่ ให้คงราคาไว้เป็นระยะเวลา 6 เดือน นับตั้งแต่เดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2565 นี้ โดยกำหนดให้ขายไก่เป็นนะครับหน้าฟาร์มอยู่ที่กิโลกรัมละ 33 บาท 50 สตางค์ ส่วนไก่สดไม่รวมเครื่องในอยู่ที่กิโลกรัมละ 60-65 บาท น่องไก่สะโพกไก่ให้จำหน่ายปลีกกิโลกรัมละ 60-65 บาท ส่วนเนื้อหน้าอกไก่ให้จำหน่ายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ 65-70 บาท พร้อมได้ขอความร่วมมือแก่ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าทำการติดป้ายแสดงราคาจำหน่ายให้ชัดเจน และสั่งห้ามขายสินค้าดังกล่าว แพงเกินกว่าราคาที่ได้ติดป้ายไว้
อืม
หากขายเกินกว่าราคาป้ายที่กำหนด จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมครับว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยชะลอการขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ก่อนถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน และจะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน มีโอกาสในการที่จะได้ซื้อสินค้าในราคาที่เป็นธรรมนั่นเองนะครับ
อื ถือว่าราคาขึ้นสูงกิโลกรัมละ10 บาทเลยค่ะอาจารย์ปกติ60
โอ้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ
บาทอาจารย์ ตอนนี้ 70
ซึ่งก็ทำให้การเป็นอยู่ของเรานี่โอ้ลำบากมากยิ่งขึ้นเยอะเลย เราต้องกินเข้าไปทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นค่าครองชีพในช่วงนี้โอ้ของแพงจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ
ช่วงนี้เน้นผักไปก่อนค่ะอาจารย์
เน้นผักไปก่อนนะครับ พอที่จะ เรียกได้ว่าราคายังพอไหวอยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ